คือน้องเมื่อวานมันมาคุยกับผม ที่งานเลย แล้วก็มาคุยแบบเรื่องทั้งหมดที่แบบว่าอาจจะแบบมีเรื่องแบบเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเรื่องก่อนอะไรเนี้ยที่แบบว่า
พี่ล้างรถแล้วนี่พี่ฮัลโหล
มันส่งผล ต่อแบบว่าสภาพจิตใจของน้องๆมันด้วย
ล้างรถเหรอพี่ เขาไม่น่าเปิดนะนี่
มึงเงียบสิ
โอ๊ยโทษครับ เว้ยนี่ยุคพี่หลงเลยเนี่ย
ออกมาออกมาออกมา
ดูนิ้วลิโพสองนิ้ว
เอ้ยมาดูดักแชทนี้ไอ้ร้านไหนอ่ะ ไม่ใช่ไอ้ยังมึงอยู่คนละแก๊งกูนี่หว่า
เออดูอยู่พี่ เออดูให้พี่
เดี๋ยวตลกไอ้โจอี้
ร้านกลางพี่ร้านกลางร้านกลางร้านกลาง
ไม่
นี่ร้านนี้พี่
เดี๋ยวตลกเดี๋ยวตลกเดี๋ยวตลกไอ้เหี้ยเคยชินไอ้เชี่ย
ไม่เก่งหรอก
ไอ้เก่งไอ้ไก่กลัว
มากับแก๊ง
เฮ้ยปั๊มหอยกันจังวะ
กูกลัวไม่เก่งเก่ง
หายพี่บังหายพี่บังหาย
พี่ปั๊มหอยงั้นจังอ่ะ
ไอ้เก่งไอ้ไก่กลัว
ปั๊มหอยอ่ะ
บางมัดป่ะพี่
ต้องไปดูปะ
ต้องไปดูว่าปั๊มหอยอ่ะพี่โทรไปดูปั๊มหอยออกไป
ไม่มัน มาทีหลังอ่ะมันอาจจะงัดไปป่ะไอ้เกียร
ปั๊มหอยน่าจะได้อันแรกอ่ะ
เออมันน่าจะงัดไปป่ะไอ้เกียร
ถ้าหลุมแรกเลยนะไอ้แวนที่กูเอาให้อ่ะ
ไม่กลัวปล่อยไปก่อนก็ได้ปั๊มหอยไม่เป็นหรอก
เราไม่มีเวลาร้านสักร้านเลยเหรอ
มีพี่แต่ว่า
ตอนแรกได้มาหมดเลย
ใช่พี่
ไปรับพี่บังแป๊บไปรับพี่บังแป๊บไปรับพี่บังแป๊บ
เออผมว่าผมจะคุยเรื่องไอ้นี่อยู่
คนละแบบกันแปะ
เรื่องไอ้หมึกพวกกากินังอ่ะ
อย่ามุงจุงบุดุงปุ้ง มาดุงจุงบุดุงปุ้ง
อันนี้แบบคุยแบบ OC นะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรสตอรี่ในเมืองนะ
เออต่อไปหน้าร้านปูนนะพี่ อ๋อดูดาวแชทให้อยู่
ตลกอย่าตลกแป๊บนึง
ครับ
เฮ้ยขับให้พี่หน่อย
ผมไม่ตลก
คือน้องเมื่อวานมันมาคุยกับผม ที่งานเลย แล้วก็มาคุยแบบเรื่องทั้งหมดที่แบบว่าอาจจะแบบมีเรื่องแบบเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเรื่องก่อนอะไรเนี้ยที่แบบว่า
พี่ล้างรถแล้วนี่พี่ฮัลโหล
มันส่งผล ต่อแบบว่าสภาพจิตใจของน้องๆมันด้วย
ล้างรถเหรอพี่ เขาไม่น่าเปิดนะนี่
มึงเงียบสิ
โอ๊ยโทษครับ
รวมหน่อยพี่
ก็เหมือนมาเคลียร์ใจกันนะเอาง่ายๆก็เหมือนมาเคลียร์ใจกันนะ
รวมไปนี่หน่อยรวมอูก่อนหน่อย
คือน้องมันก็กดดันแหละ อัดอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าต้องมาเล่นกับดูไว้อะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะที่แบบว่าแก๊ง ทุกแก๊งเวลาเล่นกับแก๊งใหญ่ๆอะมันกดดันอยู่แล้ว แต่ยิ่งแบบว่าคือ ในเมืองผมก็ใส่เต็มอะเข้าใจปะ ผมก็ ถ้าถามผมอะไอ้เรื่องที่แบบว่าพูดตอนที่คือน้องมันติดใจอยู่เรื่องเดียวเรื่องที่แบบว่าผมจะย้ำมันทุกเดือนแต่คือเรื่องนั้นน่ะจริงๆอะ ไอ้กากินังอะมันต้องไม่รู้นะ เอาถูกไหมล่ะ
พี่เขาใส่กันแล้วพี่ยืนเมื่ออะไรนี่
อ้าว บอกก่อน
เพื่อนยิงให้อยู่
ไอ้เฮียใครเอาไอเอ็กไปวะ
พี่บังตายพี่บังตายชุบพี่บังหน่อย
มีคนชุบยังพี่บังอ่ะ
ดูโทษเดี๋ยวพี่โจเอง
ไม่ติด
เปลี่ยนแล้วพี่เปลี่ยนแล้ว
บังชุบยัง
ชุบเองชุบเองชุบเอง
ติดอ่ะ เด้ง
เดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวผมชุบให้ โจไปงั้นโจเล่นไปงั้นโจเล่นไปงั้นโจเล่นไป
ตามบ้านชาลี
ไม่เอดีกูใช้กับมันไม่ได้วะ
กูเก่าใช่ป่ะแวน
อ๋อหมดจะหมดแล้ว
ชุบน้องอย่าง
ไม่มันขึ้นว่า action impossible อะไรเนี่ย
ผมเอง
หมดอายุเปล่า
AD เหรอพี่
นี่ผมชุบได้แล้ว
หมดอายุใช้งานอ่ะนานไป
เอ้ยไอเอ็กอยู่กับใครวะไอแวน
อ๋อไอเชี่ย
ไม่เห็นไม่มี
ในกระเป๋ากูอ่ะมันไม่มี AD แต่ในช่องอ่ะมันมี
อ๋อเก็บไปใช่ป่ะมันเก็บไปแต่ในช่องบัส
เหี้ยกูว่าทำไมใช้ไม่ได้วะ ไม่คนดูใจเย็นไว้อันนี้ ผมจะอธิบาย
พี่ขับรถยังไง
ใช่หรอ อย่าเพิ่งไปด่าเลยอย่าเพิ่งไปโถมไว้ฟังก่อนใจเย็น
โดนอีกโดนสะพายอีก
นั่นนึงนะที่เหมือน คือจริงๆแล้วอ่ะไอ้เรื่องที่ผมจะย้ำทุกเดือนอ่ะมันเป็นเรื่องที่พวกผมมาคุยกันมาตอนที่ปิดเสียงไว้ ไอ้ที่ผมพูดอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้ร้อนตอนที่แชท ตอนนั้นจำได้ไหมหน้าแรงเขียวอ่ะที่มีแชทแหลม ผมอ่ะไม่ได้พูด เพื่อที่เอาคือง่ายที่พูดกันนะมันไม่เกี่ยวกับแชทที่มาแหลมเลย ผมก็ด่ามันกลับถูกปะ แต่ผมพูดเพื่อเชิงแบบจิตวิทยาถ้าสมมติว่าพูดอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า ลองดูอ่ะว่าแบบ ปฏิกิริยากากินังอ่ะจะเป็นยังไง แล้วสุดท้ายอ่ะน้องก็ทักข้างนอกมา แต่มันก็รู้ว่ามันผิด มันก็ขอโทษผม มันก็เคลียร์ใจไปแล้วอ่ะในระดับหนึ่งอ่ะเข้าใจปะ แต่หลังจากนี้ก็รอดูแค่นั้นเอง ส่วนเรื่องอื่นผมไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วผมไม่อยากเอาแบบว่าข้างนอกคือข้างนอกถ้ามึงข้างนอกมากูข้างนอกแค่นั้นเองแต่ข้างในก็คือข้างใน พวกผมเล่นกันข้างในก็จบข้างในอยู่แล้วและไอ
ตึกแดงงัดได้เหมือนกันเลย
บอ
แล้วผมก็อยากจะพูดอีกเรื่องนึงเว้ยเรื่องก่อนอันนี้แบบผมไม่ได้จะแบบว่าจะมาเปิดประเด็นกับเรื่องเก่านะแค่แบบว่าอยากให้ทุกคนนะ รับรู้ว่าไอ้เรื่องที่ผ่านมาที่ผมโพสเฟซด่า NTR เพราะว่ามันก็มีข้างนอก มาแบบคล้ายๆแบบนี้แหละ ถ้าไม่ข้างนอกมาผมก็ไม่ข้างนอกกลับแค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วอ่ะผมก็ไม่จำเป็นต้องไปข้างนอกกลับเว้ย ถามว่าอันนี้ผมผิดไหมผมก็ผิดเว้ย แต่ถ้ามันไม่มีข้างนอกมันก็ไม่มีข้างนอกอยู่แล้วอ่ะผมก็จบก็คือในนี้ก็จบก็จบแค่นั้นเอง ก็เริ่มถามว่าผมอ่ะเอาข้างในไปข้างนอกหรือเอาข้างนอกมาข้างในเว้ยไม่มีอยู่แล้ว ถ้าไม่โดนกระทำก่อนอ่ะแค่นั้นเอง จบก็จบไปนี้ไว้เดือดก็เดือดในนี้ เวลาแบบข้างนอกถ้าแบบไม่ใช่เรื่องแบบ story อ่ะจะปรึกษาที่อะไรอ่ะทักมากูตอบมันอ่ะ แต่ถ้ามี story กันแล้วทักมากูไม่ตอบ นั่นแหละอันนี้ก็ดูอ่ะ
ขึ้นมาพี่ผมว่าขับรถเล่นปะ
ก็อยากเห็นกากินัง แบบใหม่นะไม่ใช่แบบเดิมอ่ะ แต่เรื่องตีอ่ะตีอยู่แล้ว
จะไปงานต่อไหมนี่
รอดูได้เลย
ส่งตัวแสนนะนี่คนเอาต้อง100 ใบเนี่ย โอเคไม่ต่อก็ตกลง
แป๊บนึงนะ ไปร้านไหนต่ออ่ะ
ไอ้แดงพี่
ไอ้แดงไอ้แดง
ร้านปูนพี่ผมรู้
ไอ้แดงควาย
เคพี่เค
เอามนก่อนเหรอวะ
ปั๊มบนพี่หลง
ปั๊มบนจุ้ย
ปั๊มบนนี่คือปั๊มหอยใช่ไหมพี่
ปั๊มบนปั๊มหอยร้านบนร้านบน
เค
ให้โอกาสมาเยอะแล้วเว้ย
ใส่เบรกมาวัน
นี้แหละ ชีวิตวัยรุ่น การกินน้ำมันไม่มีคนคุมไหม มันไม่มีแบบคนคุมที่แบบว่ามีพาวที่แบบว่ามันเอาอยู่อ่ะ มีแต่วัยรุ่นนะ ถ้ามีคนคุมแล้วแบบว่า เอาอยู่นะผมว่าน่าจะไปได้ไกลอ่ะ น่าจะไปในแบบทางที่ถูกอ่ะ
นักภาคไง บอกป่ะโอเคป่ะ และจังหวะนี้น้องโจฮะ
แล้วจะ6 ปี
ไปเฮียแกหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้นุกร้องไอ้นี่หน่อยดิแก้วทาขาล็อกให้ฟัง
ใครยิงกูวะไอ้เหี้ย
มันขึ้นต้นไงวะไอ้แค่ลาล็อกอะ
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
แต่แม่งคออ่อนจัดแต่ในมึกอ่ะ
ไม่ลาสักคำทิ้งพี่ชาวนาตัวดำ
เฮ้ย
อ้าว
มีคนยิงพี่หลง
ใครยิงอ่ะ
ตีอ่ะ
ในอูรุดอะใครอะในอูรุดอะอูรุดอะ
ไปทำงานมือไอ้หรอ
ไอ้เหี้ยบัง
แต่
ไม่บังใกล้หรอไอ้สัตว์
ไอ้หล่อไปอยู่ครับในอุรุตมีพี่พี่บัง
สวัสดีครับคุณมิ้ง
ไม่ รู้แล้ว
ไม่มันต้องบอกว่าอย่างงี้ก็คือมันข้างนอกมันเคลียร์ใจแล้วว่าที่เหลือก็เล่นแค่ในเกมอะ คือน้องมันแค่บอกแค่กลัวแบบผมแบบว่า เกลียดมันข้างนอกกดมันข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ไป มึงถือไม้รอมึงถือไม้ทำไมเนี่ย
โชว์คุณมี แล้วพี่หลงไม่ขึ้นสักทีล่ะพี่
เดี๋ยวถ้า ไอสัตว์ใครเขายิงเล่นวะไอเหี้ยเดี๋ยวรอบหน้าไม่แจกกระสุนแล้วไอเหี้ย
พี่โดนยิงเหรอ
พี่หาตัวเลยพี่หาตัวเลยพี่หาตัวเลย
ยิงจังเลยไม่มันไม่ได้ยิงนัดเดียวนะเว้ยมันยิงกู3-4 นัดแล้วนะไอ้เหี้ย
ไอเกียร์เปล่า
เดี๋ยวกูไปเดือดหน้าร้านก่อนมึงไปร้านไหน
ไอ้แดงพี่ไอ้แดง
แดง
ผมไม่ได้ยินนะครับพี่ผมยิงเราจำเป็นนะขอด้วยหมดละหมดละ
แต่ผมเจอฟูเรียสีดำคันหนึ่งอ่ะ อ๋อเพื่อน
ร้านไหนพี่ที่เราไปร้านไหน
ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดงใช่ปะ แบน
ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดง
ไอ้แดง
ยังไม่เหมือนกันนะนี่
ไม่แต่สิ่งหนึ่งที่ผม
รู้แล้วใครยิงพี่
ที่ผมอยากให้คนดูแบบว่าไม่อยากให้อคติกับกากินังแล้วแค่รอดูอะหลังจากนี้ที่ผมบอก น้องมาเคลียร์ใจกับพวกผมแล้วไง ต่อไปก็นั่นแหละครับให้มันเป็น story ในเมืองอ่ะอินก็อินได้ครับแต่ว่าให้มันมีขอบเขตอ่ะ ทั้งก่อนหน้านี้แล้วก็หลังจากเนี้ยคือมันก็ไม่ควรที่จะไปโถมหรือว่าไปแซะหรือพาดพิงอ่ะมัน ไม่ดีหรอกจริง
ใครมันเล่นลูกกระสุนวะ
ไอ้ฝ่ายใครมันยิงจังวะไอ้เหี้ยฮะ
ใครมาเล่นลูกกระสุน
ไอ้เหี้ย
กระสุนกูไม่แจกกันนะไอ้เหี้ยรอบหน้า
เฮ้ยเฮ้ยนู่นเสเสดิเสเขายิงอ่ะ
เฮ้ยบัง
เฮ้ยนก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 
สวัสดีครับบัง
นุกเคดินุกเคดิคนละบ้านด้วยนุกเคดิ
เอาหัวระเบิดมายิงเล่นกันเลยเหรอวะ
ไม่ได้ดิ
ไอ้เหี้ยเหลือมากมั้งไอ้สัตว์นั้น เหลือมากมั้งหน้าเหี้ย
บังสวนดิเพื่อน เอ้ยพี่หลงพี่ไม่เอานี่ไงนักเลงการเมืองอะเขาเอาเมืองเขาเอาปืนตบหน้าก็ตึงนี่ไง
ได้มาทำอย่างนี้กู
อุ้ย เฮ้ยพี่หลงพี่
จบ เหี้ย
ขี้นักเลงกับปืนตบหน้าบังเจอนักเลงกว่า
ไอ้สัตว์มึง ไปลองกองด้วยป่ะอันนี้
ติดตลกนะนี่ติดตลก
แย่งวะ
โอ้ไปจบแล้วเหรอจบไป
เลยทำเรา
หมดแล้วเหรอ
เจมว่าไงนะ
หมดแล้วเหรออันนี้แวนหมดแล้วเหรอ
เหลือไอ้เขียวแล้วก็คุณหอย
แต่คือไปจบแคปก่อนใช่ไหม
แต่ ไม่มันผมจะปล่อยให้มันมาแล้วไงเพราะว่ามันไม่ใช่เวลาแก๊งอะแล้วมันก็มันน่าจะไม่มาแล้วด้วยไอ้ชา
อ๋อ
แล้วต้องคนยัดไงไอ้เขียวอะ
โจยเอา mark ออกเดี๋ยวนี้ mark อะไรอะพับเหรอ
เสียงไอเรือนที่ไหนวะ
เบรกแตกอะพี่รถพี่อะ
โกโก้โก้ผมแค่ไอแวนอะ
Google อ่ะ
มันนีออน
สนุกเกอร์แก่แก่แก่
มันนีออนเนี่ย
ไอ้ที่โจเอ๋อนะไอ้เขียว
เหลือนไอสัตว์
นั่นแหละเรื่องไอ้นางไม่น่ามีแล้วครับ ไม่ได้แบบว่าคุย story อะไรในเมืองเลยคุยแค่แบบว่า มันมีแบบว่าจังหวะที่แบบว่าเอาข้างในมาเล่นข้างนอกเอาข้างในก็คือ OC IC อย่างเงี้ยแล้วก็ IC เข้า OC อะไรอย่างเงี้ย มันเคลียร์ใจกันเฉยๆอะ story เหมือนเดิมเดือดเหมือนเดิม เอาแม่งเข้าตู้เหมือนเดิมนั่นแหละ จิตมันไม่แข็งคากินังอะ จิตอ่อน โดนสะกิดนิดกิดหน่อยโดนกดดัน ร้องไห้ไง แต่ก็เข้าใจมันนะไอ้หมึกอะ โดนหลายเรื่องจัด เหมือนแบกไว้อยู่แบบ เหมือนแบกหลายๆเรื่องเรื่องหนักไว้แบบคนเดียวไง ก็บอกผมอยู่นานๆมันร้องไห้มันไม่ร้องไห้มาหลายไอ้นี่ละ เมื่อวานมันน่าจะมีแชทไปแบบไอ้นี่แหละสะกิดมันนะ บวกกับผมไปถ่าย แบบเขาเรียกว่าอะไรอะถ่ายโอเพียมนี่แหละ จี้อะ ตัดจี้อะ น้องมันก็เลยร้องไห้ออกมา มันมีแผลเก่าของมันด้วยแหละแต่นั่นก็เป็นส่วนของมันกับ ของมันอะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมอะ หลังจากนี้ดูรอดูอะไรมันๆในเมืองดีกว่าไม่เป็นไรหรอก มันขับไงให้รถพังวะ อะ
พี่ไม่เห็นเราผมเหินเมื่อกี้นี่
มึงจะเหินทำไมล่ะ เดี๋ยวกูเอาที10ไปอยู่ที่ใครวะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.